ตินดูนะ
ดูนะ Let's see.
โอ้ไปแล้ว นู่นสุดยอดเลย
เฮ้ย get in the hole ด้วยออสติน hole in one ว่า
เป็นไงล่ะ
hole in one ว่า อะไรอ่ะ
ลุยป๊าป๊า
ฮะ
ลุย
อ่ะลูกลูกลุยดิลูกลุยมาเร็ว
ป๊าลุยป๊าป๊าอยู่
ไม่เอาป๊าป๊าลุยไม่มันมาเร็วลูกมาเร็วเร็วคุณแม่รอดูเดี๋ยวโชว์คุณแม่เร็วแล้วโชว์ mommy อ่ะ แล้วโชว์ mommy
แล้วคนเก่ง
You can do it. You can do it, honey. You can do it. เนี่ยเร็วเร็วมาเนี่ยตี อ่ะป้าทำให้ดูนะถ้างั้น โอเค อ่า look at the hole. Where's the hole? Look at the hole. อ่ะ look at the ball. ไปแล้ว
ออสติน โอ้โฮ้ย โอ
ของป้าของป้าของป้า
้
ป๊าป๊าฉันอันนี้เลยอันนี้
ป๊าป้าใส่นี้ใช่ไหม นี่นี่นี่ดูดูนะ ลงไหม
ฮึบอื้อหืออ่ะออสติน
เอาไม่ลงอ่ะเอาทำดิเอาทำอ่ะเอาทำดิ เอาทำให้ลงซิลูก ไม่เอาละเอาเราจะมาเล่นยังไงเนี่ยนี่อ้าว งานเข้าแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊างานเข้าแล้วพี่อาร์ต
โอ้ย
เกือบไม่ลงยากนะนี่แล้วพี่ออสทำได้ไงอ่ะหลุมแรกอะลูกมาแล้วเจ๊อ่ะ the fourth hole อันนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ของลูกป่ะ
ป๊าป๊าโชว์
ให้ป้าโชว์อีกแล้วงั้นลูกต้องมายืนดูตรงนี้ลูกถึงจะเห็น
ระวังมันกระเด้งนะ
นู่นไหน Did you see the hole?
ออสตินมานี่ดีกว่าแม่เสียวมันกระเด้งอ่ะ
See the hole? ไม่หรอกแม่ป้าตีตรง
อ๋อโอเค แน่ใจ
แน่ใจสิแค่พัดเฉยๆนี่ออสติน
โอเค ออสตินยืนดูป๊าป๊า
ออสติน Did you see the hole? The hole is over there.
โอเค
โอเค อยู่ตรงนี้ก็ได้
อ่ะยืนอยู่ตรงนี้หันมองทางนู้น
นี่หันมองตรงนู้นเดี๋ยวป้าจะตีให้ดูนะ
ดูนะ ออสตินดูนะ
ไกลมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ออสตินดูนะ
ดูนะ Let's see.
โอ้ไปแล้ว นู่นสุดยอดเลย
เฮ้ย get in the hole ด้วยออสติน
เป็นไงล่ะ
hole in one ว่า hole in one ว่า hole in one ว่า
โหไหม
hole in one ว่า
เกือบโฮลูก
โอ้แม่แม่ดูดีๆ
ลองไหม โอ้โห in one
hole in one ด้วย
สุดยอ ด
I got the hole in one. Let's go. Let's go.
ลองไหมลูกลองไหม
You wanna try?
ป๊าป๊าโชว์ให้ป๊าโชว์ให้
แม่พาโชว์ให้ผมโชว์ให้ดู ไหนอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
โอ้โอฟึบ
เนี่ย ดูสิ ลูกบอลอยู่ไหน It is in the hole.
ป๊าหยิบมด
ฮะ
มด
มด อ่ะไป Where is the next hole? This is number seven. Next is number
This one, this one. Are you here?
number
Are you here?
here here is here is number seven. Next one is number number
Um.
number number what number is it?
Eight.
Eight. Yes. Good job. อ่ะ
Papa,
อ่ะลูกตีสิอ่ะ Your turn. อ่ะเร็ว
ป๊าโชว์
มาโชว์อีกแล้วอันนี้ยากมากเลยอ่ะ มาดูมา Let's see the hole. Let's see the hole. Let's check the hole. เห็นไหมเนี่ย Go, the ball has to go to the tunnel here. เนี่ยทะลุทะลุบ้านตรงเนี้ยลูก เห็นไหมแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะแบบฟุ๊บมาเลย แล้วเสร็จปุ๊บโอ้โหตรงนี้เป็นเนินขึ้นด้วยอ่ะ เห็นไหมเป็นเนินขึ้นนะคล้ายๆภูเขาไฟอะลูก It's like a volcano.
Yeah, I go here.
Okay, I will show you. You have to stay here, okay?
โอเค มา
ขอหลบให้ให้หลบ
ข้างมามีมาข้างมามีค่ะ โอเคป๊าป๊าจะโชว์ละ
เข้ารูหรือเปล่าออสตินออสติน
ออสตินนุ่นปะ
Are you ready?
Okay.
Let's see.
โอ้หุยอ่ะหยิบให้ป๊าป๊าเร็ว
ก็จะเล่นได้เยอะให้ป๊าป๊า
เจอ โอ บี ลูก ตี โอ บี เมื่อกี้ อ่ะ
เก็บชื่อ
อ่ะลูก อ่ะ
ป๊าป๊าทำมันไปเลย
เดี๋ยวดิลูกขยับมาตรงนี้หน่อย ตรงนั้นมัน อ่ะ อ่ะขาขยับมาตรงนี้หน่อยสิลูก ขยับมาตรงนี้หน่อย ตรงนั้นมันสนามมันบีบ อ่ะ โอเค ready
Yes, let's go.
go
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยอ้าว number seven, move to number thirteen. Austin, number thirteen. One, three, one, three, thirteen. Okay. Wow. You see, it has the curve on the left and right. It has the slope. อ่าอ่ะโอเค ออสตินรอลุ้นนะ ไปแล้วนะ
ไปอยู่
One.
ไปอยู่เห็นไหม
โอ้โห มันเป็นสูตรเหรอน่ะ
มาอีกทีนึง Go spiral.
อ่าลงไปแล้ว
ไป ไป
เอาสิ let's see the last hole number
อ๋อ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 ลูก
eighteen. See, you wanna check? <laughs> นี่ไงดูเนี่ยมาดูก่อน เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะลูก ขึ้นมาปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บก็ แล้วนี่ you can get the ball here, okay?
คือตรงขยายที่
เออข้างหลังไม่มีอะไรแล้วลูก
เอา
โอเค เดี๋ยวเรารอรับตรงนี้ให้ป๊าป๊าตีมา ดูนะ คอยดูนะ
Let's go.
Let's go มาแล้ว มาแล้ว รับแล้ว
Yes, give me five. Give me five. Yes.
ไปนู่นอีกเอาอีกเอาอีก
พอแล้วลูก ก็วันนี้มาเลย มามามา
เอาอีก
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
นี่นี่นี่ลูกเห็นไหมนี่ลูกเห็นซุ่มไหมก็วันนี้เราจบกันที่สิบแปดหลุม แต่ว่าพี่ออสตีหลุมเดียวแต่หลุมแรกเนี่ยตีสองทีลงเลยนะ
ป๊าป๊าตีเอาเส้นฟ้า
ไม่ธรรมดา อ้าวเจอเฟรนช์ฟรายโอเคงั้นบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายนะคะเดี๋ยววันหลังมารีวิวใหม่
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ
เนาะ
บายบายกระโดด
บ๊ายบายค่ะ
เอากระจก
โอเคไปไปบ๊ายบาย
บายบายกับมัน